กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับ MiLLi Move ค่ะพลังวันละนิดนะคะที่ช่วยคุณใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นทุกๆวันเลยเพียงแค่วันละนิดเท่านั้นนะคะวันนี้อยากจะชวนให้ทุกคนหลับดีขึ้นวันละนิดนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยบอกว่ามีปัญหาการนอนหลับนะคะบางก็ใช้อาหารเสริมอย่างเมลาโทนินซึ่งเข้ามาช่วยเรื่องการนอนหลับให้ดีขึ้นเชื่อหรือเปล่าคะว่ามีงานวิจัยนะคะที่ทำให้เห็นว่ามีการใช้เมลาโทนินมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะโดยเมลาโทนินนะคะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมการหลับและตื่นค่ะในช่วงก่อนปี 2000 มีการใช้อาหารเสริมที่เป็นเมลาโทนินเนี่ยประมาณแค่ 0.4% เท่านั้นเองนะคะแต่แล้วพอปี 2017 เป็นต้นมากลับพบว่ามีการใช้อาหารเสริมประเภทเมลาโทนินเพิ่มขึ้นถึง 5 เท่าตัวเป็น 2.1% ค่ะนั่นก็สะท้อนนะคะว่าตอนนี้มีผู้คนจำนวนมากที่ดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับค่ะดังนั้นนะคะจึงพยายามหาตัวช่วยคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วอาหารที่อยู่ในตู้เย็นของเราเนี่ยแหละน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีเพราะว่ามีสารเมลาโทนินที่ช่วยเรานอนหลับได้ดีขึ้นหลายชนิดทีเดียวค่ะอาหารอย่างแรกเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะนอนหลับดีขึ้นต้องทานถั่วค่ะเพราะมีการศึกษาที่น่าสนใจในเดือนมกราคมปี 2022 ที่ผ่านมานี่เองนะคะบอกว่าถั่วหลายประเภทมีเมลาโทนินสูงมากนะคะไม่ว่าจะเป็นวอลนัทนะคะที่มีปริมาณเมลาโทนินที่สูงค่ะเช่นเดียวกับอัลมอนด์ฮาเซลนัทเมล็ดฟักทองและพิสตาชิโอค่ะแต่ก็มีคำแนะนำนะคะว่าถ้าอยากจะทานถั่วเหล่านี้เพื่อช่วยเรื่องการนอนหลับควรจะทานแบบดิบๆหรือว่าแบบเดิมๆผ่านกระบวนการให้น้อยที่สุดค่ะเพราะว่าถ้าไปผ่านการคั่วแล้วจะมีผลต่อสารในถั่วนั้นๆนั่นเองค่ะสำหรับอาหารอย่างที่ 2 ก็คือปลานั่นเองนะคะมีการศึกษาในปี 2014 ค่ะพบว่าถ้าใครทานปลาแซลมอน 3 มื้อต่อสัปดาห์แล้วทำแบบนี้ต่อเนื่องไปเป็นเวลา 5 เดือนจะนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นนะคะและไม่ใช่แค่ตอนนอนเท่านั้นค่ะตอนตื่นมาก็สดชื่นและมีประสิทธิภาพทางการทำงานที่ดีขึ้นอีกด้วยละค่ะอาหารประเภทที่3นะคะที่ส่งผลดีต่อการนอนหลับก็คือไข่นั่นเองค่ะเป็นอาหารง่ายๆแล้วก็คู่บ้านของคนไทยเลยนะคะสิ่งที่น่าสนใจคือไข่เนี่ยมีสารเมลาโทนินสูงกว่าเนื้อสัตว์อีกนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังค่ะใครที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นความดันโลหิตสูงหรือว่าโรคเบาหวานก็ไม่ควรทานไข่มากจนเกินไปควรทานในปริมาณที่เหมาะสมหรือว่าปรึกษาแพทย์ก็ได้ค่ะอาหารประเภทที่4นะคะที่มีเมลาโทนินสูงและช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นก็คือเชอร์รี่นั่นเองนะคะเป็นผลไม้ยอดนิยมสำหรับใครหลายคนทีเดียวนะคะโดยเฉพาะเชอร์รี่ที่มีรสเปรี้ยวเนี่ยจะช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นเพราะว่ามีสารเมลาโทนินมากหน่อยค่ะสุดท้ายนะคะก็คือนมนั่นเองค่ะจริงๆแล้วนมวัวมีเมลาโทนินที่สูงนะคะแล้วก็ทำให้เราสามารถนอนหลับได้สบายเราเลยเห็นโฆษณาตอนเด็กๆนะคะว่าถ้าอยากจะหลับสบายคุณพ่อคุณแม่มักจะให้เด็กๆดื่มนมก่อนนอนซึ่งเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะซึ่งถ้าใครทานนมวัวได้นะคะจิบนมก่อนนอนสักนิดอาจจะทำให้คุณหลับสบายมากยิ่งขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นถั่วปลาไข่ เชอร์รี่หรือว่านมนะคะ นั่นคืออาหาร 5 ชนิดที่มีเมลาโทนินสูง แล้วก็จะช่วยให้คุณเองนอนหลับได้ดีขึ้น พร้อมตื่นมาอย่างสดใสในแต่ละวันนะคะ ลองค่อยๆปรับพฤติกรรมการกิน แล้วก็เลือกกินทีละอย่าง แล้วลองดูร่างกายตัวเองนะคะ ว่าตอบรับกับอาหารเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะถ้านอนหลับดีขึ้น ก็น่าจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น ไม่มากก็น้อยละค่ะ